ตามบริบทของตำบลชุมโค อาชีพการเลี้ยงผึ้งเป็นรายได้เสริมที่สำคัญ อีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้แก่เกษตรกร ช่วยผสมเกสรไม้ผล เพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกษตรกร ซึ่งจากการจัดเวทีสะท้อนปัญหา เสนอ แนวทางการพัฒนาเกษตรกรรม เกษตรกรได้สะท้อนปัญหาการเลี้ยงผึ้งและเสนอแนวทางการพัฒนาการเลี้ยงผึ้งและคุณภาพน้ำผึ้ง สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ได้นำเข้าที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ซึ่งมีมติให้ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาที่สำคัญสมควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ให้ทันกับฤดูการเลี้ยงผึ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร บูรณาการ ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจจังหวัดชุมพร บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสาขาชุมพร สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน และเทศบาลตำบลชุมโค จัดกิจกรรมเสริมความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งและพัฒนาเป็นเกษตรอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลปฏิรูปเศรษฐกิจฐานราก โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ห้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองวังช้าง หมู่ที่ สี่ ตำบลชุมโค มีกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งโพรง หมู่ที่ สี่ ชุมโค และกลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านบางจาก หมู่ที่ ห้า ตำบลชุมโค เข้าร่วมกิจกรรม ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจจังหวัดชุมพร ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งและการผลิตผึ้งธรรมชาติ
ผึ้งมาเดียวรู้สึกว่าจะมีคำถามอยู่คำถามว่า เริ่มเก็บกันแล้วเก็บกันกี่ครั้งปีหนึ่งเก็บกันกี่รอบ การเก็บเกี่ยวของผึ้งคือเริ่มตั้งแต่เดือนธันวานะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาธันวามกรากุมภามีนาและเมษา นี่เราอย่างข้าวเมษาคือนาจะอยู่ที่ว่านานาจะปลายฤดูนะครับ
บริษัทไปรษณีย์ไทย จำกัด สาขาชุมพร ได้บรรยายเกี่ยวกับการสร้างตลาดออนไลน์ ออฟไลน์ และการขนส่ง นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เข้าชั่วโมงการเลี้ยงผึ้งที่พงลิตาฟาร์ม ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ในการผลิตผึ้งคุณภาพของกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งโพรง หมู่ที่สี่ชุมโค กลุ่มองค์กรเกษตรกรทั้งสองกลุ่มได้รับความรู้ด้านการเลี้ยงผึ้งและการผลิตน้ำผึ้งให้มีคุณภาพ เกษตรกรที่ยังไม่ได้เลี้ยงผึ้งก็เกิดความสนใจเลี้ยงผึ้งเพื่อสร้างรายได้เสริมมากขึ้น ยกระดับศักยภาพของชุมชน ฐานราก ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมนี้ทำให้เกิดเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งตำบลชุมโค โดยการสร้างกลุ่มไลน์ เกษตรกรได้ร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประสบการณ์การเลี้ยงผึ้งให้มีคุณภาพที่ดี สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ได้พัฒนาให้เกิดการสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกร และกลุ่มเกษตรกร โดยสนับสนุนการขายแบบออนไลน์ โดยส่งเสริมและแนะนำแนวทางการผลิตสื่อทั้งสื่ออินโฟกราฟิก และในรูปแบบคลิปวิดีโอ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพื่อเพิ่มยอดขายและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร